โอ้โหดีนะอ้อม <laughs> วันนี้นะก็เป็นวันที่ PB อัปเดตนะครับผมประจำสัปดาห์นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยเอาด่านมาใหม่นะครับนี่ครับเป็นด่านใหม่เลยนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปเล่นให้ดูแล้วกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นที่จะเข้าไปดูเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าในคลังแสงนะมีอะไรมาใหม่ซีรีส์มาใหม่เลยหรือเปล่า น่าจะใช่แล้วก็ตัวละครก็มาใหม่นะครับผมตัวละครก็มาใหม่แต่ผมเห็นไอ้ตัวละครตัวนี้ในเซิร์ฟนอกนะเคยเห็นแล้วผมเคยไปเล่นมาแล้วล่ะก็เคยเห็น นะครับผมก็เคยเห็นแล้วพวก หน้ากากก็หน้ากากก็มาใหม่ก็ดูเอานะว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับ มัน ก็ไม่มีอะไรมาใหม่มากมายนะครับผมพวกไอเทมอะไรพวกนี้นะครับผมและไอ้นี่ก็เป็นกล่องเซ็ต PBC กับ Midnight Blue โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นด่านใหม่นะครับผมเชิญรับชมครับไหนดูดิเล่นยังไงด่านใหม่เป็นไงวะโอ้แม่งจะแพ้อยู่แล้วปรับปุ่มแป๊บเดี๋ยวมา มันเดินไปทางไหนวะ เฮ้ยเดินไปทางไหนมั้งวะ โอ้ มันมาไหนบ้างวะเนี่ย เอ้าตรงนี้มีบันไดด้วย โอเคแล้วยังไงต่อวะ มันไปไหนวะ ฮะ ตามเพื่อนดีกว่าตามเพื่อน อยู่ตรงนี้ดีกว่านะครับ ตรงไหนที่เพื่อนยิงกันวะ อ้าวเพื่อนกูแตกแล้ว โอเค my friend เฮ้ยด่านมันน่าสำรวจมากเลยเดี๋ยวกูไปดิกูไปเลย เอ้ยกูไปดิเอ้ย <laughs> กูไป จะดู ด่าน กูไปจะดูด่าน <laughs> เอากูไม่ได้อะกูเล่นไม่ไว้ใจแล้ว อ๋อเสียงมันโอ้พอไปไกลแล้วเสียงมันขาดด้วยมันเกี่ยวที่ด่านหรือเปล่าเนี่ย
Mission success.
ผมไม่กล้าเดินมั่วเลยนะครับมาทางเอมาดีกว่า โอ้โหดูดิ วิด่านก็น่าเล่นดีนะ พูดถึงอ่ะ แล้วอันนี้มันเป็น ยังไงวะเนี่ย ส่องได้เหรอตอนนี้ ว่าไม่ธรรมดาแน่นอน อยากลองฝั่งโจรบ้างอะเนาะ โอ้โห ดูเลือดดูเลือดว้าว จะตายแล้ว <laughs> ดูเลือดดิ เฮ้ยเพื่อน เอเข้า เอาเมื่อกี้มีศัตรูหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตายกันหมดดี ขอเดินก่อนว่ามันไปไหนได้บ้าง อุ้ยโอ้โหตรงนี้ก็เป็นที่วางเอนะครับ โอเคนะ <laughs> ก็ ผมว่าเขาไปวางบีแล้วล่ะ โอเคสวยทำดี ด่านมันก็ ยังไงดีอะ แอบงงนะด่านเนี่ย <laughs> ด่านมันแบบ
All right, let's move out.
มันหลากหลายมากเลยมันทางไปอ่ะ โหแต่ตอนนี้ส่อง เนี่ยด่านตรงนี้แหละส่องไกล นะครับ ด่านนี้แหละ แบบยังไงอะ ด่านนี้แหละ ไปฐานเขาพอดีเลยนะครับ อ้าวสวนหมดแหมยิงเพลินไปหน่อย เฮ้ยอย่าบังเพื่อน โอเค เดี๋ยวนะ
Headshot.
โอ้ยจะชนะไหมเนี่ย โอเคตรงนี้ตรงบีก็น่าจะมาได้แค่นี้เนาะ เฮ้ยตกใจยิงใคร <laughs> มึงอย่ายิงมั่วดิ โอ้เรียบร้อย แต่ระหว่างเดินเนี่ยแต่ระหว่างสำรวจด่านนะผมก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับไม่สนใจอะไรหรอกนะครับ <laughs> แต่ถือปืนไปด้วยก็ดีเดี๋ยวโดนยิงตายห่า อ๋อด่านเป็นอย่างนี้นี่เองครับอันนี้น่าจะเป็นจุดเกิดฝั่งแดงเนาะ อันนี้เพิ่งลองเล่นใหม่ๆเลยนะสดๆเลยนะผมก็ไม่รู้นะว่า มันเป็นยังไงบ้างนี่ตรงนี้เนี่ยส่องไกลเลยเนี่ยแบบยังไงเกิดมาปุ๊บเนาะฝั่งแดงก็จะวิ่งมาแบบนี้ แล้วก็ได้มองเนาะก็ได้มองนะครับ เห็นไหม ได้มองได้ส่อง พิตะเค มอพี่เหรออ๋อ อะไรเคมออ๋อไม่ใช่ครับผมไม่ได้พกระเบิดเคมอมานะ เดี๋ยวนะ เพื่อนเดินหรือใครเดิน โอเคมันก็น่าจะมีแค่นี้แหละ ได้ยินเสียงใครควักระเบิดวะ
Bomb has been planted.
ตอนนี้เพื่อนก็วางบี ข้างบนครับคนดู เรียบร้อยตาย ชนะไหมเนี่ย ชนะไม่เป็นไรนะ โอเคสวย มันก็ อาจจะงงๆหน่อยเพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นด่านมันก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงนะสำหรับผม มันอาจจะเป็นว่าผมเพิ่งมาเล่นก็ได้แต่ไอ้ทางที่ผมเข้ามาเมื่อกี้มันก็ต้องเช็คข้างบนด้วยว่า มีศัตรูหรือเปล่า
Bomb defused.
<laughs> ลีลากันจัง ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
Missions.
ระวังกันด้วยนะเพื่อนๆเรางงด่านมากเลยเพื่อนๆงงมากเลยเดินมาทางไหนก็ เริ่มจะหลงทางแล้ว อ๋อทางนี้เป็นทางที่ขึ้นบันไดใช่ไหม ไปเดินไปถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ เมื่อกี้เสียงคิดเหรอวะ คิดใครอ่ะ คิดเพื่อนปะ ระวังนะเพื่อนขึ้นไปกูแตกแน่เลยเนี่ย โอเคครับผมได้ยินข้างบนละ เดี๋ยว ผมได้ยินเสียงมาแล้ว
Bomb has been planted.
เดี๋ยว ชิบหายแล้วทำไมกูไม่ลงแบงล่างวะ เนี่ยทำไมผมไม่โดดลงแบงล่างวะ
Double kill. Bomb defused.
โอ้ย ยิงไม่โดนด้วยกู
Mission success.
เสียดายมากแต่ดีนะมีกู้ไว
Okay, let's go.
ค่อยๆเล่นไปค่อยๆเล่นไป ไหนดันดิลองสวนดิ ปลาก็ไม่พักเลยนะระเบิดอ่ะ
Double kill.
ไหน อยู่ไหนพี่โอ้โหกลับบ้านแล้วอย่างนั้นเหรอโหโหมานี่ซะดีเด้อ มาเด้อ นี่แน่ไม่รอด ด่านข้างในนี่ โอ้มันเป็นด่านแบบด่านผีใช่ไหม ทำมาแบบให้น่ากลัว โอเคตรงนี้เป็นจุดที่วางนะครับ <laughs>
Chain killer.
โอ้โหดีนะอ้อม <laughs> ไม่งั้น นี่คือแบบ
Blue team win.
อุ้ยลูกไอเนี่ยมันเป็นลูกซองอ่ะอยากได้ทำไมผมไม่ได้วะ โอ้ช่างพัดมาช้าด้วยเนี่ย
Right, let's move out.
เนี่ยแหละอันนี้เป็นฝั่งโจรนะครับเป็นฝั่งแดง ยังไม่ได้ลองเลยเอ้ย เดี๋ยวช่างพัดเดี๋ยว ตายซะมั้งเนี่ยโอเคคนที่ตายไม่ใช่ช่างพัดนะครับหมายถึงผมเนี่ยแหละตายแน่นอนนะเดี๋ยวก่อนนะเสียงทางขวาเลยดังมาก ไปเลยครับช่างพัดไม่ต้องกลัว เขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งแน่นอนไม่ต้องกลัวนะฮะเฮ้ยหลังเหรอ เฮ้ยผมได้ยินเดินอยู่นะ เดินอยู่ในบี เดี๋ยวช่างพัดไปไหนวะ เดินไวจังวะ มาแล้วมาแล้วข้างหน้า ดูแล้วแป๊บนึง
Bomb has been planted.
เอ้าเดี๋ยว โอ้โหแม่งมีของเกียร์ด้วยชิบหายแล้ว กูจะเล่นไงเนี่ย เฮ้ยซองใหม่เว้ยตัวนี้ โอ้ยขี้ เฮ้ยมันยิงยังไงวะเนี่ยอยากลองอยากรู้
Bomb defused.
น่าโดนมาก นะน่าลองมากเลยอ่ะไม่ต้องห่วงครับคนดูผมได้ลองแน่นอนซองตอนนั้น แม่งเอ้ยมีถังกัธนูด้วย เล่นยากนิดนึง ผมลืมซื้อมาไม่ใช่อะไรหรอก เฮ้ยรอ ตรงนี้ดีกว่าแต่ตรงนี้มันเป็นช่องหลบได้ดีเลยนะครับ
Bomb has been planted.
โอ้ไม่ยิงอ๋อไม่ยิงประตูให้มันพังด้วยโอ้โหเจ๋งชิบหาย เฮ้ยเดินมาแล้วเดินมาแล้วข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าใช่ไหมมาแล้วน่ะมาแล้วน่ะใช่ไหม ใช่ปะของเพื่อนหรือเปล่าวะ จริงด้วยโอ้มันดูน่ากลัวไหมซองตัวนี้ อะไรอะไรอะไร เฮ้ย ทำไมโหดนักลือเฮ้ยโหดนักลือนี่แน่โหดนักลือ เฮ้ยมันน่าลองว่ะซองตัวนั้น
Okay, let's go.
น่าลองมากน่าลองมาก ขึ้นไปข้างบนไปบีเหรอ ลูกศรมาชี้ ลูกศรมาชี้ไปทางเนี้ยแต่ทำไมเพื่อนเราไปทางโน้นวะ เอ้ากูหลงทาง เอ้ามันอ๋อมันไปทางนี้ <laughs> หลงยี่ไหม ต้องยิงกี่ทีเนี่ยฮะประตูมันเป็นประตูเหล็กนะฮะ ยิงพังยากหน่อยนะครับ โอเค มา ดิ
Bomb has been planted.
เออแม่งยิงโอ้โหแม่งยิง ช่างพัดผมเลยอ่ะ มันยิงทีมงานคุณภาพกูแบบนี้หมายความว่าไงวะฮะ หมายความว่าไง อ้าวแล้วดูกูปาแก๊สโอ้โถ ได้แล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไงเมื่อกี้มีกระตุกมีค้างด้วย อะไรวะนั่นน่ะ <laughs> ฮะทำไมวะน่ะ ไม่กลัวอะไรหรอกซองก็ไม่กลัว แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดรู้ไหมคืออะไร โอ้ยยี่บอย โอ้โหเรียบร้อยกูจะวางแต่กูจะเช็คก่อนว่ามีศัตรูหรือเปล่า ไปไปไป โอ้มีระเบิดเจมอด้วยอ่ะโอ้ย ของเกียนเยอะมากเลยอ่ะออกไปซื้อดีไหมเนี่ย ไม่สิออกไปเปิดดีไหมเนี่ยผมก็มีนะเว้ยถังธนูอะไรเงี้ย ของเกียนมันก็ต้องงัดด้วยของเกียนครับจริงๆไม่งั้นนี่ไม่ไหว โอ้ได้มาข้างบนไว้โอเคจัดเลยครับช่างพัดจัดเลยครับผมที่ผ่านแล้วช่างพัด แตกแล้วมั้งนะเฮ้ยเป็นไงบ้างวะ โอ้โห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 
Bomb has been planted.
เอาแล้วเอาแล้วได้อยู่ได้อยู่นะได้อยู่นะ ค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นนะ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ โอเคทีมงานคุณภาพเรา โอ้มี GTS มาช่วยด้วยวาซาบิ รอก่อนนะครับเดี๋ยวต้องรอดูก่อน เฮ้ยธนูอะไรมึงเล่นธนูอ่ะอุ้ย เพื่อนเราตายนี่หว่า โถ่เอ้ย แกได้ไหมน่ะเอาแล้วทำไมยืนเป็น BM ไก่ยืนอยู่ในบ้านเลยนะเฮ้ยโอ้แก๊สโอ้เป็นไงเราเป็นไงเรามันอยู่ในการคำนวณ
Bomb exploded.
<laughs> เพราะถ้าไม่อยู่ในการคำนวณกูก็คงแพ้แน่นอน
Mission success.
เมื่อกี้เสียดายว่ะโดนหลอยนะครับ
Okay, let's go.
เพื่อนตายก่อนเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้โห อู้กูไปละกูไปละ ข้างหน้าเลยปะเนี่ย ผมเหมือนว่าผมได้ยินเสียงข้างในอ่ะ จริงด้วยได้ยินเสียงข้างในจริงด้วย ชิบหายแล้ว ไหนวะสวยอยู่ไหนตัวอยู่ไหนตัว วางนะวางนะ โอเค ผมลนมากเลยอ่ะ
Bomb has been planted.
ผมไม่รู้ว่าฝั่งนู้นมันจะดันมา ตอนไหนไง โอเคค่อยๆเล่น วิมันงงด่านอยู่เนี่ยมันไม่รู้ว่า มันเข้าทางไหนบ้างตรงนี้ประตูละหนึ่ง ไปข้างหน้าปะ มาดิ กูแก๊สอะเพื่อนมาดิกูแก๊สอะเพื่อน ไหนซองตัวใหม่ อยากเห็นเหลือเกิน หายไปไหนแล้ววะ ฮะ ที่หนึ่งฝั่งนู้นอะยศบ้างเหรอฮะ เฮ้ยผมได้ยิน โอ้โห
Bomb exploded.
ผมได้ยินว่าเขากำลังเดินมาครับน่าจะอยู่ที่วาง
Mission success.
โอ้ยเอาวะ
Okay, let's go.
อะไรไม่กลัวกลัวของเกียร์อย่างเดียวอันนี้เรื่องจริง <laughs> ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละผมกลัวของเกียร์อย่างเดียวเว้ย ปั๊บ ว้าวของเกียร์ โอ้โหดีนะไม่โดนธนู ต้องมีธนูนะฝั่งตรงข้ามมันบอกเลย มีบินยกตีแน่นอน ดูข้างบนก่อนมีหรือเปล่าเพื่อนข้างบนอะ ไม่มีหรอกไปเลย ไปสวย วางเลยค่อยๆไป เดี๋ยวจัดการเองไหนอยู่ไหน ไปไหนหมดแล้ว
Bomb has been planted.
ลวงเอ้ยมีอ๋อเพื่อนดีกว่า สวยครับทำดีเหลือ1ดาว อยู่ไหนตัวนี้เทพซ่า เทพซ่าอยู่ไหนครับ ไหนเป็นเทพอยู่ตรงไหนเทพซ่า เรียบร้อยหัวแตกรัวๆนะครับ มันต้องอย่างนี้นี่
Red team win.
เยอะเลยมั้ย <laughs> อยากได้ซองใหม่ว่ะ <laughs> อยากได้ซองใหม่ว่ะเฮ้ย
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.